งานเข้าแบบไม่หยุด
เฟนรู้สึกว่าเฟนเครียด หมดพลังมากทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน Frennicha นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำ vlog แบบ productive day กันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยนะที่เราจะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอคนละ1ไลค์นะคะ เป็นกำลังใจนะคะสำหรับการทำงานในวันนี้นะคะ ตอนนี้คือเป็นเวลา 7:01 น.เดี๋ยวเรากำลังจะ ขับรถไปรับเพื่อนไปหางานกันค่ะ ถนนเลียบชายทะเลเส้นนี้คือสวยมากทุกคนใครที่แวะมาชลบุรีนะคะ ก็มาขับรถเล่นถ่ายรูปเล่นกันได้นะ ก็วันนี้เรามาถ่ายงานกันที่สตูดิโอที่ชื่อว่าโคแลบนะ สภาพเช้านี้กับการแบกของ อันนี้ก็เป็นห้องที่เราจะถ่ายงานในวันนี้นะ prop ที่เราเตรียมมานะคะ มีแบบต้นเลมอน แล้วก็อันนี้เป็นแบบเลมอนจริงๆ แล้วก็ในนี้ก็จะมี งานใดๆอยู่ในนี้ มึงดูงานที่เตรียมมานะครับพร้อม ตอนนี้เดี๋ยวกูให้มึงฟังเพลงที่กูตัดไว้ มันจะเป็นแบบเพลงในรีลที่เอามาตัด
30 วิฮะ
อันนี้ก็คือลุคของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะแบบมาในลุคแบบ เฮ้ยพี่อายอย่ามากองเขิน วันนี้เรามาในลุคแบบสาวชาวไร่นะคะ อันนี้ก็คือแบบกิ่งเลมอนใดๆที่หามาเอง อันนี้ซื้อมาจากแมคโครแล้วก็ซื้อมาตั้ง10 ลูกเนี่ยไม่เป็นไรถ้าเกิดใช้ไม่หมดก็เดี๋ยวเอาไปกลับไว้ที่ร้าน มันรู้ว่ามันเห็นก้านอะบอกว่าคือมัน
ไม่เห็นไม่เห็นของจริงไม่เห็น
โอเค ประมาณแบบอย่างนี้ป่าวะ
ก็คือตัดมาเป็นมึงอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้เนาะ จะดูมีอะไรไปไหมนะ
เพื่อความปังนะคะ ถ่ายไป ตัดไปเลย จะได้รู้ว่าถ้าเกิดพลาดเนี่ย จะได้แก้ตรงไหนทัน <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่ง คือมีเวลาเหลือประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนที่จะไปถ่ายแบบนะคะ ก็เลยแบบขอแวะคาเฟ่แบบ1กลุ่ม นี่เราก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ เขาบอกว่า ร้านมันจะอยู่แบบชั้นดาดฟ้า ขึ้นบันไดมาคือ เหนื่อยสุดพลังทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นคาเฟ่ใหม่นะคะ จะอยู่ข้างบนดาดฟ้าของร้าน Fat and Hungry เนาะ ก็จอดรถได้ที่ตรงโรบินสันแล้วก็เดินมานิดเดียวนะคะ เหนื่อย อันนี้เขาบอกว่าร้านเพิ่งเปิด วันนี้วันแรกเมื่อวานเป็น soft opening วันนี้เป็น grand opening
Filled with the ghost of the past. Can
ชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรหลังคา
เอากระจกเหรอ
ชอบหลังคาแบบนี้มากเลยทุกคน มันจะเป็นแบบกระจกแล้วแบบมันจะมีแดดส่องลงมาแสงสวยมาก น่ารักมาก มีแบบการ์ดอะไรแบบนี้มาให้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นกาแฟแก้วที่2ของวันนะคะ เมนู signature ของเขานะคะ
I was trying to find some time with your mind.
ทีรามิสุลา เต้
All this fake shit got me feeling real tired. 9 to 5 overtime trying to get to you.
หมดพลังมากทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาแบบ5 โมงนะคะ นี่นึกว่าแบบใช้เวลามาทั้งชีวิตแล้ว <laughs> ก็ถ่ายแบบเสร็จก็แบบแวะมาหาข้าวกินแถวบางนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งเพื่อนตรง A-BAC หิวมาก วันนี้คือเรากินไปแค่แซนด์วิช1ชิ้นนะคะ กับกาแฟ2แก้ว
I don't blame her for it. This
บินยาวมากทุกคนดูดิ แยกยังไงอะใครของใครบ้างอะ
อันนี้คือทำไงอ่ะไม่รู้อ่ะ
กดเลย
ก็อร่อยดีนะเว้ย
กินก่อนไม่รอใครหิวมาก ร้อน ถ่ายงานเสร็จก็คือต้องตัดเลยจ้า ล่าสุดก่อนจากกันก็คือเอางานไปทำนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะให้แบบพัตเตอร์เล่านะคะ วินาทีที่แบบว่าเฟรนแบบชวนเข้าทีมเป็นไงเพื่อน
อันดับแรกแล้วก็คือเราก็ตกใจแบบ Frennicha ทีมแบบ เราก็จะมี
ลากเข้ากลุ่มลากเข้ากลุ่มไลน์ลากเข้ากลุ่ม
เราก็กรุ๊ป Frennicha ทีมเราก็จะมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยมันมีทีมอะไรอย่างนี้เลยเหรอวะ มีความแบบหวั่นๆนิดนึงแบบอุ้ยคำว่าทีมมันต้องแบบ มากกว่า3คนขึ้นไป พอเข้าไปปุ๊บมี2คน2คนก็คือมันกับกู
เป็นไงยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก2คนยังเรียกทีมไม่ได้นะ <laughs> ทีมมัน3คนขึ้นไป
ก่อนหน้านี้มีกลุ่มชื่อว่า Frennicha Work กูคนเดียว <laughs>
ตอนนี้นะคะเฟนก็กลับมา ถึงบ้านแล้วทุกคนหลังจากที่ตอนแรกเรากลับมาจากกรุงเทพใช่ป่ะมาถึงบ้านก็คือแบบอยากจะสลบมากนะคะแต่เจเฟิร์นก็ลากไปแมคโครจ้า
กำลังเทียบราคาว่าอันไหนถูกสุด แน่นอน แล้วเจเฟิร์นมันจะเป็นโรคอย่างหนึ่งเว้ยทุกคน สมมติเวลาซื้อของอ่ะ มันจะไม่หยิบอันข้างนอกนะ มันจะหยิบอันข้างในสุด
ก็ต้องไปซื้อของแล้วก็กลับมาตัดงานนะคะที่เราถ่ายไปเมื่อตอนเช้านะเพราะว่าไทม์ไลน์มันแบบ บีบคั้นมากนะคะแบบเดือดสุดๆแล้วก็คือช่วงก่อนหน้านี้ที่เฟนเคยแบบบ่นไปว่าแบบ เฟนรู้สึกว่าเฟนเครียดแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากคือเหมือน เราอะต้องโฟกัสอะไรหลายอย่างมากช่วงนี้ทั้งแบบงานรีวิวเนาะ งานถ่ายแบบแล้วก็โฟกัสเรื่องร้านมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เรา เหมือนจัดการตัวเองได้ไม่ดีเท่าที่ควรปัญหาต่างๆก็คือแบบตามมาคือ แผนงานต่างๆที่เราวางแผนไว้ก็คือแบบไม่เป็นไปตามแผนเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราค่อนข้างที่จะแบบเครียดมากๆก็เลยตัดสินใจว่า เราก็จะให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยจัดการตรงนี้ก็คือพัตเตอร์นะคะก็ให้นางเนี่ยมาช่วยทำงานจะได้แบบแบ่งเบางานบางส่วนไป คือก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเฟนทำเองทุกอย่างแบบเขียนสคริปต์เป็นตากล้องเป็นคนตัดต่อนะคะเราก็รู้สึกว่าพอเหมือนแบบพอเราเริ่มโตขึ้นเราต้องทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ รู้สึกว่าเราต้องการแบบคนที่จะมาช่วยแบ่งเบาบางส่วนที่มันจะทำให้แบบเรามีความแบบเครียดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้ที่ไม่จ้างเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าแบบ เราอยากจะทำเองทุกอย่างเรากลัวว่างานที่เขาทำมา เหมือนเราจะไม่ชอบหรือเปล่า แบบมันจะไม่ perfect ตามที่เราคิดไหมอะไรเงี้ยแต่พอแบบลองมาคิดดูก็แบบ เราอาจจะลองเปิดใจให้คนอื่นอะมาช่วยเราแบ่งเบาตรงนี้ไปนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราก็จะแบบเครียดอยู่อย่างเงี้ย ใครที่กำลังเครียดอยู่ก็แบบสู้ๆนะคะเราจะผ่านมันไปด้วยกันคือเนี่ยเป็นคนที่คิดมาโดยตลอดว่า เวลาที่เรามีเรื่องเครียดมากๆอะณตอนนั้นเราจะรู้สึกเครียดมากๆแต่พอเราผ่านมันมาได้แล้วเรามองกลับไปเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบ เราผ่านมันมาได้มันก็แค่เรื่องแค่นั้นเองบางทีเราก็จะมีความแบบวิตก ไปก่อนแต่พอมันผ่านไปได้จริงๆอ่ะมันก็แบบชิล ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน Good night นะคะไปแล้วบ๊ายบาย
อันนี้เฟนเพิ่งได้นี่มาด้วยทุกคนเป็น ที่ดูดฝุ่นของไดสันนะคะ เป็นรุ่นใหม่ที่เขาบอกว่าแบบดีมาก ยังไม่ได้ลองเลยนะว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยเครื่องเล็กมากเลยทุกคน พวกอุปกรณ์ต่างๆ นี่อันนี้เหมือนน่าจะเป็นแบบ หัวหลายๆหัวนะ สามารถแบบใช้ในที่แคบอะไรอย่างนี้ได้มั้ง
9 to 5 overtime trying to get to you.
งงค่ะ
Give me peace of mind or some sense of yourself.
ตัวนี้นะคะเขาสามารถ ที่จะปรับ
'Cause I just going back and forth, this shit is bad for my health.
ความแรง ของเครื่องดูด ฝุ่นได้ด้วยนะแล้วก็
And I don't bear no ill will, on how you feel, we can keep it chill.
สามารถ หมุนได้แบบ 360 องศาเลยได้ทุกทิศทุกทางเลยใช้ง่าย มากๆ
I say it now, love.
อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีหัวมาให้เยอะเลยนะทุกคนมีหัวอันนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะเอาไปดูดแบบพวกโซฟาได้นะ แล้วก็อันเนี้ยสามารถแบบเอาไว้ดูดแบบข้างบนชั้นหนังสือชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้หัวอันนี้ได้เลย แล้วก็มีอันนี้ด้วยทุกคนสำหรับแบบที่เล็กๆที่แคบๆนะคะ ก็คือมีให้เลือกแบบหลายหัวเลยแล้วที่สำคัญคือมันแบบน้ำหนักเบามากๆเลยอ่ะอันนี้ก็คือครั้งแรกเลยของการลองที่ดูดฝุ่นไดสันรุ่นใหม่นะคะ เก๋มากดูดิแล้วพอเวลาเราดูดฝุ่นอะฝุ่นมันก็จะมาอยู่แบบในเนี้ยอันนี้คือดูดไปแป๊บเดียวคือแบบฝุ่นเยอะมาก ก็จะให้ตรงนี้เป็นแบบโต๊ะทำงานแล้วก็ทีวีแล้วโซฟาก็วางไว้ตรงนี้เนาะ
อืม
แต่ทิศใต้คอมก็จะต้องอยู่ประมาณนี้ป่ะ เราก็คือไม่ได้งมงายนะ
ที่ไม่ได้
<laughs> เรียนสายวิทย์ทุกคนตอนนี้นะคะเฟนกำลังจะมีแผนว่าจะทำห้องทำงานใช่ป่ะห้องที่เคยพาไปดูเมื่อคลิปที่แล้วแล้วก็ทีเนี้ยตอนเช้าเราก็คือทักไปหาซินแสมาเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องอะไรยังไงบ้างเขาก็ให้คำแนะนำมาเขาบอกว่าห้องเนี่ยต้องเรียบหรูดูดีห้ามทำฝ้าหลุมห้ามมีกระจกเงาห้ามใช้พื้นลายห้ามใช้หินอ่อนห้ามใช้กระเบื้องเงาห้องทำงานมีไฟคริสตัลยิ่งดีเรื่องทิศก็คือเขาบอกว่าให้หันหน้าทางทิศใต้ดีอันดับหนึ่งแล้วก็ด้านหลังก็เป็นผนังทึบควรมีโคมไฟตั้งโต๊ะสีเหลืองเปิดไฟตลอด
แต่ว่า
24 ชั่วโมงจะได้งานเข้าแบบไม่หยุดก็นี่ ส่งรูปมาให้ดูด้วยจ้าว่าแบบอันนี้คือต้นกวนอิมใส่อยู่ในแจกันสีเขียวแล้วก็มีดินสอมีโคมไฟมีแบบคริสตัล เราก็เลยชวนพัตเตอร์มาดูว่า <laughs> เราจะทำยังไงกันดีเพราะว่าเรื่องทิศก็คือแบบสำคัญมากตอนนี้เราก็ขึ้นมาดูพื้นที่จริงนะคะ ก็จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้เลยแต่ว่าอย่าให้แพลนกล้องไปที่ฝั่งนู้นนะคะก็คือของกองรวมกันแบบรกมากทุกคนอันดับแรกเราก็ต้องเคลียร์ขยะอะไรใดๆไปทิ้งก่อน
นี่เมื่อวานเก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อวานเก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ย
เก็บให้แล้วรอบนึงเหรอรกมาก น่ารักอะแต่เป็นแบบปฏิทินตั้งแต่แบบ ปีที่แล้ว
ปีไหน
<laughs> จนอันเนี้ยครึ่งปีแล้วอะยังอยู่
These days I feel like
ตอนนี้นะคะเราก็มาดูโต๊ะทำงานกันเนาะ จากที่ดูไว้ในเว็บเหมือนไม่มีที่นี่เลยทุกคนมันอาจจะต้องเป็นแบบ custom เอง เพราะว่าเท่าที่ดูอ่ะมันจะมีแบบโต๊ะเล็กๆเป็นโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานจะแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จริงๆแบบนี้ก็น่ารักอ่ะเนี่ย แต่มันเหมือนจะเป็นแบบโต๊ะกินข้าวมากกว่า อันนี้ก็น่ารักอ่ะ พับเก็บได้ด้วย นี่ไงเจอแล้วทุกคนคือแบบจริงจังมาก เหมือนโต๊ะแบบสำนักงานเลยเนี่ยมุมนี้คือใช่เลย มุมที่ต้องการโต๊ะประมาณนี้เลย
Let the moonlight shine on us.
หรือว่าจะแบบนี้ระวางเอียงๆแบบนี้ก็น่ารักเฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมาก วันนี้เรามาตามหาโต๊ะทำงานนะคะแต่ว่าสรุปก็คือเดี๋ยวต้องขอกลับไปคิดก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาเป็นโต๊ะโค้งๆเหมือนเดิมหรือว่าจะเอาเป็นแบบ โต๊ะยาวๆธรรมดานะคะก็เดี๋ยวขอกลับไปคิดแป๊บนึง
คลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการอัปเดตห้องนะคะ จริงๆก็คือแบบยังไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเพิ่งเคลียร์ขยะเคลียร์แบบความรกๆของห้องไปจากตอนแรกที่เห็นว่าแบบมันรกมากๆจริงๆทุกคนมันเป็นเหมือนแบบห้องที่แบบเอาไว้สุมมีงานมีอะไรก็กองๆไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือเคลียร์สะอาดโล่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอสั่งของแล้วก็เอามาลงแล้วเดี๋ยวเรามาจัดกันอีกทีนึงนะว่า อะไรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
And I want you to be mine. Stand up in the club, come on, let's go. She want me to come.